สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบเจอกับแมวเหมียวอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาเม้าท์มอยกันก่อนไปทำงานนิดนึงนะคะ ทำอย่างไร เข้าเรื่องกันเลย ถ้าไม่อยากให้ชีวิตอนาคตมาดามที่จะมาถึง อนาคตอยากจะมาอยู่เมืองนอก อนาคตอยากเป็นเมียฝรั่ง ถ้าไม่ให้มันดับสูญสลายไปในความมืด ทำยังไง ต้องระวังอะไร อันนี้บอกก่อนนะคะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งลึกลับที่คุณต้องระวัง น่ากลัวไปไหมอ่ะ <laughs> โอเค ถ้าวันหนึ่งนะคะ ถ้าเราอยากจะมาใช้ชีวิตเป็นมาดามเหมือนใครหลายๆ คน เหมือนเพื่อนๆ เหมือนโน่นเหมือนนี่ เหมือนดาราที่เขามีสามีฝรั่ง เหมือนที่แบบในเพจเมียฝรั่งนู่นนั่นนี่ที่เขาไฮโซดูดีนะคะ ถ้าไม่อยากจะให้อนาคตนั้นหลุดมือไป ทำอย่างไร ควรระวังอะไร อย่าลืมว่าคำว่าเมียฝรั่ง มันมีอาถรรพ์นะคะพี่น้อง มันมีอาถรรพ์จริงๆ มันเป็นอะไรที่ยุ่งยาก แต่ก็ไม่ยากเกินไป ข้อห้ามเลย ไม่ได้เล่นคุณไสยนะ อันนี้แนะนำกัน <laughs> แมวก็ไม่ได้เล่นคุณไสย ไม่ได้เล่นเสน่ห์ ไม่ได้เล่นวิชามาร วิชาหูโยงหูใหญ่อะไรไม่ได้เล่นนะคะ คือเอามาเล่าสู่กันฟัง เท่าที่เห็น เท่าที่เจอมากับเพื่อนๆนะคะ คือผู้หญิงคนใดก็แล้วแต่นะ ถ้าคิดอยากจะมีสามีฝรั่ง อยากจะกินฝรั่งตัวเป็นๆ อย่าคิดไปกินแตงไทยหรือผู้ชายไทย เข้าใจเลยว่า แตงเมื่อสุกเมื่องอม มันยิ่งหอมยิ่งหวน ยิ่งอยากจะลิ้มลอง ยิ่งหวง ก็จะลืมฝรั่งที่อยู่บนต้นสูงสวยงาม น่ากัด น่ากิน ขาวอวบ แต่ก็ยังไม่ลืมรสชาติแตงไทยที่สุกหอมหวาน อบอวล น่ากิน วันหนึ่ง ถ้าคุณกิน ถ้าคุณคบ <laughs> ฝรั่งนะคะ แล้วคุณอยากจะคบคนไทยไปด้วย ผิดมหันต์เลยค่ะพี่น้อง มันผิด ผิดอะไร ผิดครู อันนี้คิดส่วนตัวนะ ไม่ได้คิดว่าใครเล่นคุณไสยหรือเล่นอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้คิดนะ คือว่ามันผิดสำแดง เท่าที่เห็นมาเยอะ เพื่อนก็แล้วแต่ที่คบฝรั่งอยู่ แล้วไปแอบคบคนไทยหรือไปเพื่อที่จะได้เล็กได้น้อยได้นิดได้หน่อยจากคนไทยหรือเลี้ยงเขานิดๆหน่อยๆ เพื่อได้กินได้เสพได้สุขช่วงระยะเวลาชั่วคราว เพื่อนเท่าที่เห็นมา อนาคตเมียฝรั่งดับ เพราะว่าคำคำนี้มันมีอาถรรพ์ ความรักกับเรื่องเงินมันมาคู่กัน ถ้าเราจะเดินทางสายฝอ คุณต้องมีจิตใจมั่นคง มีสติ เอาเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ใจคน ใจฝรั่ง พิสูจน์ใจเราด้วย ถ้าวันหนึ่งเรารู้สึกเคว้งคว้าง เราเขว เราต้องอยู่ด้วยตัวเองให้ได้ อยู่ด้วยความอดทนให้ได้ มีสติเยอะๆ ถ้าคุณเหงา คุณเคว้งคว้าง คุณไปหยิบแตงไทยที่กำลังสุกงอมเข้ามา ดูแลอย่างดี อยากจะกินจังเลย มันหอมช่างหอมหวนเย้ายวน ถ้าคุณได้ลองกิน คุณจะติดใจ แล้วคุณจะลืมฝรั่งที่ดูแลคุณ มันจะทำให้คุณผิดกับบุญ ผิดสำแดงได้ทันที ไม่ช้าก็เร็ว ฝรั่งย่อมรู้ พระท่านย่อมรู้ พระจะทำโทษคุณ <laughs> อย่างเช่นเพื่อนแมวเหมือนกัน ที่นางทำในกรณีเนี่ย ชีวิตนางก็ไม่ได้ดีขึ้นไปจากเดิม จากที่เคยแย่ มีสามีเข้ามา ฝรั่งเข้ามาซัพพอร์ต ชีวิตดีขึ้น เปรี้ยงป้าง ใส่ทองใส่หยอง โอ้ย เหลืองอร่าม แต่พอวันหนึ่งคุณแอบกินแอบแซบ ฝรั่งรู้ เขาไม่ได้โง่นะคะ ถึงเขาพูดไทยไม่ได้ เขาก็ไม่ได้โง่ ภาษากายภาษาใจมันสัมผัสได้ ถึงไม่มีคนบอกเขาก็ย่อมรู้ การกระทำมันทำให้แสดงอาการที่เป็นอยู่ ที่เป็นจริง ฝรั่งไม่ได้โง่ แล้วสุดท้ายเป็นไง จากชีวิตกำลังจะรุ่ง จากจะได้เป็นว่าที่มาดาม ได้เงินเดือนเดือนละ 20,000 30,000 กลับไม่มีอะไรเลย บ้านก็ยังไม่ได้สร้าง รถก็ยังต้องส่ง สุดท้ายเขายึดไปหมด บ้านก็ยังไม่ได้สร้าง ไม่ได้ต่อเติม สุดท้าย เปลี่ยนผัวไทยคนโน้นทีคนนี้ที คนนี้หมดตังค์คนนี้หมดให้ เปลี่ยนคนใหม่ คนนี้หมดใจหมดให้ อย่าลืมคนไทยอ่ะ คนไทยก็ดีฝรั่งก็ดีนะ ไม่ได้ว่าคนไหนดีก็คือว่ายอมรับในสิ่งที่ดีเขา แต่คนไหนที่ไม่ดีหรือคนที่กำลังคบหาอยู่ เขาจะมองคุณว่าคุณคบใครมาก่อน คุณเป็นยังไง เขาจะดูคุณก่อน เวลาทะเลาะกันหรือมีปัญหากัน เขาจะเน้นสิ่งที่คุณผ่านมา ทำให้คุณจุก เถียงไม่ได้ พูดไม่ออก ถ้าคุณไม่มีตังค์ให้ หรือไม่มีตังค์ช่วยเหลือแชร์กัน คนไทยเขาก็จะไม่มานั่งเฝ้าคุณนะ มันก็เหมือนทุกคน ผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่ ถ้ารู้สึกว่ามันเป็นภาระ เขาก็ไม่เลี้ยงคุณดูไว้เป็นกรงแก้วกรงทองหรอกนะ แล้วเธอคนเนี้ย แกก็ชีวิตเปลี่ยนไปเรื่อยๆ วันหนึ่งวันดีคืนดีอยากจะมีตังค์ใช้ก็เข้าไปหาทำงาน ได้ตังค์หน่อยก็กลับมาบ้าน ก็มาไปไปมามาหาสู่กับคนไทยอย่างเงี้ย สุดท้ายไม่เหลืออะไร ก็ชีวิตก็วนเวียนอยู่อย่างนั้น เพียงแค่ได้กินไปมื้อๆ หาไปเดือนต่อเดือน นี่แหละ เขาเรียกว่าอาถรรพ์เมียฝรั่งเนาะ ถ้าใครที่ยังไม่ทำแบบนี้ก็กรุณานะคะ ถ้าอยากมีอนาคตเมียฝรั่ง อนาคตสายฝอที่รุ่งโรจน์ ถึงแม้ว่ามาอยู่เมืองนอกจะทำงานทุกวันจะลำบาก แต่ก็ไม่จนเงิน แต่ก็มีกินมีใช้ ก็ไม่ได้ลำบากถึงขนาดต้องไปขอใครยืมใคร หลายคนบอกว่ามาอยู่เมืองนอก เฮ้ย ทำงานกระจอก อยู่ทำไม ลำบาก อยู่เมืองไทยกูเห็นพวกมึงอยู่สุขสบาย ซื้อกินสะดวกสบาย เสียงรถขยะนะคะ มาตอนเช้า 7 โมง 7 โมงครึ่ง อีก 5 นาทีก็ได้ออกแล้วค่ะ หลายคนเขาก็คิดว่ามาอยู่เมืองนอก เห็นเราลงรูปไอจีนู่นนั่นนี่ อยู่ลำบากทำงาน ก็ my lifestyle ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนก็อย่างแมวทำงานในสวน มันก็คือความสุข แต่แมวก็วางแผนการอยู่ว่าอยากจะเปลี่ยนงาน น่าจะดูก่อนนะ ถ้าเกิดลูกสาวโอเค เพราะว่าตอนนี้อลิซ่าก็ช่วยเหลือตัวเองได้เยอะ แล้วเราก็ต้องเริ่มมองหาสิ่งที่ควรจะเป็น ต้องเปลี่ยน ต้องพัฒนาตัวเอง แมวก็ทุกข์ใจนะที่มาอยู่เนี่ย เพราะต้องทนเรื่องลูก ค่าใช้จ่าย แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่าง สิ่งแวดล้อมที่เรามันอึดอัด ถ้าภาษาเราไม่เก่งพอ ไม่แน่นพอ เราอึดอัด สำหรับเราที่เป็นคนชอบพูดชอบคุย มาอยู่นี่เรากลายเป็นคนเงียบ ผิดกันไปเลยเนาะ มัน โอเคล่ะ นิสัยเดิมๆ เราเป็นคนเงียบ ชอบอะไรที่เงียบๆ ชอบอยู่ธรรมชาติบ้านเราเนาะ แต่เมื่อเรามีธุรกิจที่เมืองไทย เราเริ่มพูด พูดเยอะขึ้น พูดกับคนโน้นคนนี้ที่แปลกหน้าแปลกตาเรา มันก็เริ่มชิน แล้วเรามาอยู่เมืองนอกเนี่ย การที่เรามาอยู่แล้วภาษาเราไม่แน่น เราไม่กล้า มีความปอดแหกในตัว ไม่กล้าที่จะคุยกับเขา กลัวภาษาเราเพี้ยน นี่แหละเป็นปัญหาหลักที่ขาดความมั่นใจ ปีหน้าถ้าเกิดเป็นไปได้ ถ้าเกิดแมวหางานที่ดีได้ แมวก็อยากจะเปลี่ยน อยากจะทำคู่กันไปก่อน ถ้าเกิดมันโอเคก็ค่อยๆ ขยับขยายว่ากันไปเนาะ นี่แหละ มาอยู่เมืองนอก อยากจะเป็นมาดาม มาใช้ชีวิตเมืองนอก ถ้าบางคนมาสามีไม่ให้ทำงานเลยก็โอเคไป แต่ถ้าเกิดเรามีงานทำของเราเองนะพี่น้อง ถึงสามีคุณรวยก็จริงนะ แต่เขาไม่ให้คุณมาส่งเงินให้ทางบ้านทุกเดือน เงินที่คุณทำงานมา คุณควรจะเก็บ เขาจะคิดอย่างนี้ คุณควรจะเก็บดูแลตัวเองตอนอายุเยอะขึ้น ตอนเกษียณหรือตอนที่คุณไม่อยากทำงานหรือเหนื่อยกับงานอันนู้นนั่นนี่ เขาไม่อยากให้เงินที่คุณทำงานเดือนต่อเดือนส่งไปให้เมืองไทยหมด สุดท้ายคุณไม่เหลืออะไรอย่างเงี้ย ฝรั่งเขาจะคิดอย่างนี้ คุณอย่าไปโกรธเขาว่าไม่ให้ซัพพอร์ตทางบ้าน โอเค ส่งให้มันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ไม่ได้ให้ทุกเดือน หรือซัพพอร์ตคนทั้งบ้านอย่างเงี้ย ฝรั่งเขาไม่โอเคเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ฝากเตือนกันไว้นะคะพี่น้องจ๋า ว่าการที่เราอยากจะมาเดินทางสายฝอ อย่าคิดกินแตงไทยเด็ดขาด ผิดกระบุญ ผิดสำแดง มันเป็นลางไม่ดี มันเป็นเรื่องที่น่ากลัว ถ้าคนคิดอยากจะมาอยู่เมืองนอก อยากจะมาใช้ชีวิตเป็นเมียฝรั่ง คลำได้คลำนะคะ ข้อห้ามนี้ไม่ได้บอกว่าคุณห้ามทำ แต่อย่าลืมว่าคำว่าเมียฝรั่งมันมีอาถรรพ์มากๆ หลายคนเจอไม่รู้ตัวนะคะ เท่าที่สังเกตคำคำนี้มันมีอาถรรพ์ ถ้าคุณทำดีคิดดี ชีวิตคุณรุ่ง แต่ถ้าวันหนึ่งคุณเกิดมีความคิดก็ผิดแล้ว อาถรรพ์มันจะตีขึ้นทันที สังเกตนะเพื่อนๆ ไม่ใช่แค่แมวคิดคนเดียว ถ้าเพื่อนๆ สังเกตว่าคนรอบตัวหรือคนรู้จักของคุณนะ คุณจะรู้ว่า ใช่ มันเป็นอาถรรพ์ อยากได้อยากดี ต้องแลกต้องเสี่ยง โอเคค่ะ แมวก็จะไปทำงานเนาะเพื่อนๆ เหลือ 5 นาทีจะได้แพ็คกระเป๋าแล้ว โอเค สำหรับวันนี้ก็ฝากให้ย้ำเตือนจิตเตือนใจเมียฝรั่งนะคะ สู้ๆ ไป ไม่มีอะไรจะยาก ถ้าเราทำแล้วจะได้มาเอง โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชม พบเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ